เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ งวดที่แล้วให้มา 9 ครับ เลขออก 629 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสชาแนลครับ มื้อนี้ครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของเลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขลาวของผมก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เลขลาวของผมนะครับ สำหรับคอลาวพัฒนานะครับผมเนาะ หรือว่าสาวลาวคักๆครับ ของผมเข้าที่ 74 ตรงๆครับ นี่ครับ เน้นที่ 74 นะครับ ล่างออก 74 บนออก 430 ครับ มาแบ่งปันเลขลาวก่อนดีกว่าครับ วันนี้นะครับ วันนี้เลขลาวผมนะครับ มา นี่ครับ เลขลาวผมวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 9 ครับผมเนาะ กุมภาพันธ์ 2569 ครับ นี่ครับ เด่นที่ 3 รอง 9 ครับ 35 39 95 98 ครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 539 นะครับผมเนาะ นี่ครับ มักกะตามได้ บ่มักกะผ่านครับผม ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ อ่ะ โอเคครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ครับผมเนาะ เลือกตั้งครับผม เลือกตั้ง สส. นะครับ เมื่อวานครับ บ่น่าเชื่อครับผมเนาะ กทม. ครับผมเนาะ ทุกเขตครับผม เป็นของส้มทั้งหมดนะครับ ส้มทั้งหมดเลยครับผมเนาะ ที่ กทม. ครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับผมเนาะ นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้าน วันนี้วันที่ 9 แล้วครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมเนาะ เลขออกแล้วครับผม เลขออกแล้ว บรรยากาศหน้าบ้านครับ อีกประมาณครับเนาะ หลังสงกรานต์ครับผม หรือว่าหน้าฝนจะย้ายไปอยู่ทุ่งนาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับ หลังนี้กะนอนแน่ครับผมเนาะ บ่นอนแน่ครับผม หลังนี้ครับ หลังยกเก็บไว้นะครับ นี่ครับ กำลังก่อสร้างขึ้นมาครับผมเนาะ คลิปนี้นะครับเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรครับ นี่ครับ บรรยากาศครับผมเนาะ ดูสิแม่น้องคำแพงทำอะไรอยู่ เดี๋ยวประตูก่อน แม่น้องคำแพงทำอะไรอยู่เนาะ ทำกับข้าวหรือเปล่า สงสัยทำกับข้าว ยังเขา คือยัง
หนึ่งเขา
หนึ่งเขา ครับ
อย่างเขาบอกแห้งแท้เดี๋ยวนี้ ก็ตกใจเบิด
เบิดเลยบ่ หนึ่งเข้าหนึ่งเข้า เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะไปดูของอาจารย์รันพนมไพรครับเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เสียดายมากครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่ ผมเลยลงของแม่ใจดีกทมนะครับลืมลงนะครับผมเนาะ งวดที่แล้วนี่เข้า29ตรงๆครับผมนี่ครับ ลืมลงได้ไงผมยังไม่งงตัวเองเลยเห็นไหม นี่ครับส่งมาวันที่24มกรานะครับของแม่ใจดีกทมครับนี่ครับ ให้แม่20 23 29ครับ29ตรงๆนะครับลืมลงให้นะครับผมเนาะ นี่ครับ ปกติจะลงให้ทุกงวดนะครับผมเนาะของแม่ใจดีกทมนะครับงวดที่แล้วลืมลงเลย งวดที่แล้วลืมลงได้ยังไง อ่ะ ว่าเป็นยังครับผมเนาะ นี่ครับ มาครับมาดูของอาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับ เดี๋ยวงวดนี้ตามให้ครับผมเนาะสำหรับของแม่ใจดีกทมครับ นี่ครับ ส่งมาวันนี้นะครับ เลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์รันพนมไพรครับให้2เม็ดเดียวครับ นี่ครับชุดเต็มนะครับผมเนาะ ชุดเต็มงวดที่แล้วกับเขาที่9229ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับ งวดที่แล้วชุดเต็มนะครับผมเนาะเข้าที่9229แต่มางวดนี้ครับผมเนาะเพิ่นแยกบนแยกล่างเนี่ยครับผมนี่ครับชุดเต็มครับ บนเด่นที่6ครับ62 63 64เน้นที่62ครับล่างเด่นที่0ครับ60 70แล้วก็90เน้นที่บน62ล่าง60นะครับ นี่ครับ ชุดคัดเน้นนะครับผมเนาะ มาครับมาดูเลขวิ่งเงินล้านดีกว่าครับ เลขวิ่งเงินล้าน ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ อาจารย์ รันพนมไพรครับ อาจารย์รันพนมไพร เลขวิ่งเงินล้านครับ เลขวิ่งเงินล้านครับงวดนี้ให้มานะครับ นี่ครับส่งมาให้มือนี้ครับผมเนาะ2 เม็ดเดียวครับ2 เม็ดเดียว2 ตัวเดียวครับ 16/2/69 ครับ นี่ครับอ่ะ ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำรอก่อนนะครับรอก่อน ยังไม่ได้นะครับผมเนาะ อ่ะมาครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ ของอาจารย์รันพนมไพรครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ส่วนเลขลาวคืนนี้นะครับของผมครับอ่ะแถม นี่ครับ วันศุกร์ ของผมเน้นที่ 74 ลางออก 74 ตรงๆครับ งวดนี้นะครับงวดนี้เลขลาวของผมนะครับคืนนี้นะครับผมเนาะ วิ่งลูดเด่น3รอง9ครับชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ539ครับ35 39 95 98นะครับ อ่ะตามนี้ครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ท่านช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ